สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานร้อย V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นไม่ได้นำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยง ใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัคร อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต 2024 นะ อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 116 นะ อันนี้ก็อยู่กับคืนนี้กับ Binance ตอนนี้ก็ 4 ทุ่ม 10 นาทีนะ ก็วันนี้ก็ BTC ก็ร่วงแตะแถวๆ 50,000 อุ้ย ผิดนะ 50,625 นะ เดี๋ยวต้องตัดศูนย์ออกนะ แปะผิดนะ เจ้ามือก็สับขาหลอกเก่งนะช่วงนี้นะ ไปดู BTC กันสักเล็กน้อย BTC เนี่ย โห ของวันเนี่ย 52,000 นะ 52,517 นะ ต่ำสุดก็คือ 50,625 นะ ก็ค่อนข้างสับขาหลอกเก่งนะ วิ่งขึ้นร่วงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ดีดกลับอีกนะ ตรงนี้ก็แต่มีแนวโน้มที่มันจะร่วง ถ้าถามมันจะหลุด 50,000 ไหม ก็มีโอกาสที่จะหลุด 50,000 นะ ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะ ไปดูตลาดวันนี้ฮอตคอยเป็น Binance นะ เราก็ชอบกดจนฮอตคอยนะ BNB อันดับ 1 ก็ 367 อันนี้คือแบบสวนแนวต้านมากนะ ทะลุ BNB เนี่ยทะลุทุกวันนะ อันนี้ก็ลบ 0.27 จริงๆมันก็ขึ้นเลยแหละ BTC อันดับ 2 50,981 นะ ลบ 0.4% Ethereum 2,892 ลบ 0.60 นะ เหรียญตัวนี้ค่อนข้างยับอยู่นะเมื่อวานนะร่วงกระจายนะ ก็ได้ตัวนี้นะ 1,000% เลยนะของผมนะตัวนี้นะ short margin 50x ไว้ แต่เล่นไม่เยอะ เล่นนิดเดียว StarNet เพิ่งเข้าเมื่อวานนะ 1.7 US นะ เมื่อวานเกือบขึ้นไปแตะ 5 ดอลลาร์นะตัวนี้นะ ลบ 1.3 นะ โซโลเนียมนะ 102 ก็ร่วงต่อเนื่องนะ ลบ 0.96 เกือบ 1% JAXMY นะผมอ่านว่าอะไรนะ ราคา 0.0138 นะ ลบ 10% Paxo เกมยอดฮิตวันนี้ก็ปรับตัวลงเล็กน้อยนะ อยู่ที่ 0.488 นะ แล้วก็ PROM นะ 13.94 บวก 10% ในสวนตลาดตัวนี้นะ ALT นะ 0.51 นะ ลบ 0.78 XRP ก็ 0.53 ก็ไม่ค่อยร่วงนะ ตัวนี้นะ บวกลบลดเยอะ มาดูวอลลุ่มบน Binance BTC นะอันดับ 1 51,000 Ethereum Solanium นะ คล้ายๆกับข้างบน BNB Sonic แทบจะคล้ายๆแต่มีตัวนี้ โอ้ WLD เข้ามานะ แล้วก็ Filecoin ก็ร่วงนะ ก็คล้ายๆข้างบนเลยนะตัวนี้นะ มาดู M Feature นะ M Feature ก็ JAXA JAXA MY นะ อันนี้ก็ร้อนแรง 37% ส่วนตลาด แล้วก็ ALT นะ 0.5 นะ LOOM ไม่ได้เจอนานแล้วตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เมื่อวานก็ร้อนแรงนะ FET ทะลุ $1 แล้วนี่ก็ปรับตัวลงนะ ก็ถือว่ายังบวกอยู่นะ Coin Future นะ โอ้ BNB แบบทะลุทะลวงเลยนะ ขึ้นต่อเนื่องเลย TRX CHZ Ethereum นะ อ่ะ BTC ก็จะประมาณนี้สำหรับคืนนี้กับ Binance นะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกระทู้จากโพสต์จัง เว็บเทรดคริปโตไทยนะ Bitkub ใครยังไม่สมัครสมัครได้ Exchange อันดับหนึ่งของเมืองไทย Binance ไทยมาแล้วถูกกฎหมายรองรับจากกลตนะ เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลก Binance OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ2โลก KuCoin Gate.io L Bank สายเกมโมบล็อกโลโลคอยบิทคอยมาเนีย ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนใดๆการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับเจอกันใหม่EP หน้านะครับบ๊ายบาย